คนอ้วน เดินเข้าหาคุณหมอนะได้รับฟังคำแนะนำแล้วให้ลดโน่นลดนี่ลดนั่น ทำก็ไม่ได้นะครับบอกให้ไปออกกำลังกาย
ก็ไม่ออก
ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับครับ
ก็ไม่ออก <laughs> มันต้องมีวิธีที่แบบทำช่วยหรือเหมือนกับจัดระบบยังไง
ครับ
ค่ะ
ให้เขาลดน้ำหนักได้ก็คือทานได้
ทำหน่อย
ค่ะ
เหมือนเดิมแล้วก็เหมือนเพิ่มการเผาผลาญลงไปก็คือเหมือนกับ block กับ burn block ส่วนใหม่ที่จะเข้าไปด้วย
บล็อกคือกั้นไว้เป็น
แล้วก็เออ
กั้นไว้ใช่ค่ะ
กั้นไว้
ค่ะ
กั้นเอาไว้ก่อนแล้วก็มีส่วนที่
ค่ะ
burn ด้วยก็คือเผาผลาญตัวเก่าออกไปด้วย
อ๋อ
อ๋อค่ะ
สักเดือนหนึ่งนี่ถ้าทานตัว Block and Burn ทั้งสองอย่างนะครับมันจะลดลงสักประมาณกี่โล
จากเคสคนไข้ที่รักษามา
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ประมาณ4 กิโลค่ะ
4 กิโลโอ้โห4 กิโลนี่เยอะนะฮะ
โดยประมาณ 4 กิโล
ส้มแขกจะช่วยลดความอ้วนได้อย่างไร ติดตามในใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้เลยค่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องความอ้วน แน่นอนละค่ะว่าต้องมีโรคตามมาอีกเป็นพรวนเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ และอีกสารพัดโรคเลยค่ะ แต่ว่าคนที่หุ่นสวยเพรียวอยู่แล้ว ก็นิ่งนอนใจไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณก็มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเหมือนกับคนอ้วนเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงพามาพูดคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการลดความอ้วน แพทย์หญิงปิยดาวิชาเกวียนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณหมอ
ะ
ะสวัสดี
ครับ
ค่
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอเจี๊ยบ
ะ คุณหมอเจี๊ยบอืม
หมอเจี๊ยบนะครับเห็นว่าคุณหมอเจี๊ยบนี่เปิดคลินิกอยู่ด้วยใช่ไหมครับดูแลเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทั้งผิวพรรณแล้วก็ ลดน้ำหนักด้วยค่ะความอ้วนทั้งหลาย
ลดน้ำหนักด้วยใช่ไหมครับ
อืมค่ะมีคนไข้มาเยอะไหมคะปัญหาลดน้ำหนักเรื่องความอ้วนเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ เยอะมาก
โอ้
เยอะมาก
เยอะมากเลย
มากเลย
ผมว่าน่าจะเป็นอันดับต้นๆเลยหรือเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงต้องผอมต้องสวยไงคะ
อ๋อ
เออ
ครับ
ค่ะแล้วมีผู้ชายมาบ้างไหมคะ
<laughs> มีเหมือนกัน
มีอะไรอีกบ้างที่ทำให้เป็นโรคอ้วนครับ
ก็พวกแป้ง
แป้ง
ก็มีเป็นสาเหตุที่ทำให้อ้วนเหมือนกันพวกแป้งนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาล
ค่ะ
น้ำตาลก็เป็นสาเหตุของความอ้วน
ที่บอกว่าลดแป้งอย่างเดียวเลยไม่กินแป้งเลยชีวิตนี้เนี่ยทั้งวันไม่เอาแป้งเลยที่ผู้หญิงชอบลดน้ำหนักกันวิธีนี้นี่ถูกต้องไหมครับ
ไม่ถูกต้องเลยค่ะ
ครับ
จริงๆแล้ววิธีนี้ลงได้เร็วมาก
ค่ะ
ในอาทิตย์แรกเนี่ย2 กิโล3 กิโลนี่คือเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ธรรมดาคือแบบจากที่คนไข้หมอทำนะคะที่คลินิกอย่างเงี้ยแต่ผลตามมาคือมันจะลดแค่ในช่วงอาทิตย์2
ค่ะค่ะ
อาทิตย์แรกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยลงละเริ่มไม่ค่อยลงละแต่เริ่มมันจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาคือเริ่มแบบเบลอ
อื
อ๋อ
ม
มีอาการเบลอแล้วเพราะว่าเราไม่ได้รับแป้งเลยขาดแป้งไปเลยก็ไม่ได้เพราะคือปกติร่างกายเราต้องรับสารอาหารครบ5
ครับ
หมู่อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะค่ะแล้วนอกจากเรื่องที่งดแป้งไปเลยคนไข้ของคุณหมอวิธีอื่นๆที่เขาทำกันมาเนี่ยมีอะไรอีกบ้างไหมคะ
โอ้เยอะมากค่ะ
นี่ถามถึงประสบการณ์
อย่างเช่น
แต่ละคนนี่แบบว่า
อ๋
<laughs> คือ
<laughs> ครับ
อ
ลดแป้งไม่ทานไขมันเลยในบางคน
ค่ะ
เออ
ก็ไม่ทานเนื้อสัตว์เลยนะคะ
คนไข้ผมก็เป็นนะ
อา อืม
ก็คือเวลาคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์เลยอ่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือเขาจะ
ใช่
เหมือนเดินลอยๆเนี่ย <chuckles> ตัวลอยๆหน่อย
สังเกตไหม ใช่ใช่จะร่างกายจะไม่ค่อย firm เท่าไหร่ค่ะ
เออใช่แต่ว่าน่าจะผ่องใสนะอันนั้น
อืม อือ
ใช่
เราไม่เถียงแต่ว่ามันดูแบบไม่ค่อยมีแรงอ่ะ
ฮึ
อ่า
จริงๆนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับมีอะไรแบบแปลกๆไหมที่โอ้โหคุณไม่ควรทำแบบนี้เลยอะในการลดน้ำหนัก
ก็ยาลดความอ้วนนะคะ
หลายๆคนเนี่ยจะรู้ดีอยู่แล้วว่าถ้าพูดถึงยาลดความอ้วนเนี่ยมีแต่ข้อเสียทั้งนั้นเลยแต่
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ทำไมเขายังถึงจะต้องรับประทานยาลดความอ้วนกันอีกล่ะคะ
อืม
ก็เพราะว่าในที่หมอเจอคนไข้
ค่ะ
ครับ
หมอว่าคนเขาห่วงสวยมากกว่าห
อ่
วงสุขภาพตัวเอืง
เออ ครับ
ม
ค่ะซึ่งมันความสำคัญก็คือต้องสุขภาพต้องมาก่อนคือผอมอย่างเดียวบางคนเนี่ยลดแบบอาทิตย์หนึ่ง3
เออ ครับ
กิโลนะคะมานี่แบบ
ครับ
ฮวบเลยนะ
หน้าแบบ ซีดคือมันก็โทรมอะค่ะถ้า
ครับ
ค่ะ
ลดเร็วๆก็จะมีความแบบโทรมเลย
ค่ะ อ๋อแล้วผลที่ตามมาพอ
อืม ผลกระทบ
ผลกระทบผลข้างเคียงจากการที่ใช้ยาลดความอ้วนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือแน่ๆเลยก็คือโยโย่ซินโดรมที่เราพูดกัน
ครับ
ค่ะ
บ่อยๆได้ยินกันบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือลด
โยโย่ซินโดรม ลดไปแล้ว5 กิโล
ครับ
ขึ้นมาเป็น7แต่ส่วนใหญ่แล้วคือเวลาที่ทานยาลดน้ำหนักเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ
สังเกตได้เลยว่านอนก็ไม่ค่อยหลับ
ค่ะ
อืม
ทานอะไรก็ไม่อยากจะทาน
อือ
ครับ
การขับถ่ายก็จะไม่ดีเพราะว่าคุณไม่มีอะไรลงไปเลยแล้วนี่เสีย
ฮึ ค่ะ
อืม
ทุกระบบนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่พอคุณหยุดยาปุ๊บไม่มีอะไรตัวไปกดประสาทคุณละ
ครับ
การที่ตามมาคือหิวตลอดเวลา
เอ่อ
หิวได้ตลอดเวลาแล้วก็หลับเยอะอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
หลับเยอะมากกว่าคนปกติ
ง่วงบ่อย
คือเพลียมาก
ง่วงบ่อยใช่เหมือน
เออ
เออ
ร่างกายแบบไม่เฟสอะค่ะแบบว่า
อือฮึ
ครับ
ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
ครับผมจริงๆมันไม่ดีตั้งแต่ตอนกินเลยนะตอนหยุดกิน
คือจะเป็นผลเสียที่ตามมา
เนาะ
ยังตามมาอีกนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าพวกนี้สารพวกนี้จะกดประสาท
ตามมาหลอกหลอน ครับ
กับยาถ่ายเหมือนกันไหมคะส้มแขก
จริงๆมัน ไม่เหมือนค่ะ
ครับ
ส้มแขกเขาจะมีฤทธิ์ของเขาคือแค่ระบายอ่อนๆเท่านั้นเองเหมือน
อือฮึ
อืม
กับทำให้การขับถ่ายเป็นปกติ
ครับ
ค่ะ
แล้วเขามีฤทธิ์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม ครับ
ค่ะ
ส้มแขกเนี่ย
อืม
จะลดการสะสมของไขมัน
ครับ
ลดการสะสมของไขมันในพวกกล้ามเนื้อของเราเนี่ยค่ะ
อ
อืมืฉะนั้นคนที่มีปัญหาอ้วนเฉพาะส่วนใช่ไหมครับก็จะ
ม ค่ะ
ใช่
ลดลงได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับโอเคแล้วก็รู้สึกว่าคุณหมอเนี่ยก็จะมีอีกสูตรหนึ่งที่เอาไว้
ค่ะ
burn เต็มที่เลยใช่ไหมครับซึ่งใช้
ใช่ค่ะ เป็นส้มแขกล้วนๆเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
อ๋ออย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ส้มแขกล้วนๆเลย
อืม
ครับ
ตัวนี้คือแบบเต็มโดสเลย600 มิลลิกรัม
อืม 600 มิลลิกรัม
ค่ะค่ะมันมีสารอะไรอะคะที่จะมาช่วย burn ได้ไหมคะ
ก็คือมันไม่ใช่เป็นสารที่
เออ
burn มันเป็นไฮดรอกซีซิตริกเนี่ยตัวนี้จะช่วยคือยับยั้ง
ครับ อืม ครับ
ไม่ให้ไขมันไปสะสม
ครับ
ค่ะ
อะฮะ
แล้วก็ช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยลดความอยากอาหารได้ด้วย
ครับ
แต่ไม่ถึงกับขนาดที่กดประสาทเหมือนกับยาทั่วไป
อา ครับ
คือที่หมอเลือกใช้ตัวส้มแขก
อืม
ครับ
เนี่ยเพราะว่าเป็นสารจากธรรมชาติ
ค่ะ
อืม
ปลอดภัย
ครับ
คือไม่ใช่ยาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกปวดหัว
ครับ
แล้วก็แบบนอนไม่หลับตัวนั้น
อือ
ผม
จะไม่
ฮึ
โอเค
ค่ะแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าทานตามที่คุณหมอบอกระยะเวลาต้องทานนานแค่ไหนอะคะ
เออ
จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับตัวของคนไข้เองด้วยว่า
ครับ
ค่ะ
อืม
ต้องการลดขนาดไหน
อืม
อืม
ต้องการที่จะลดลงไปกี่กิโลอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสักเดือนหนึ่งนี่ถ้าทานตัว
ค่ะ
Block and Burn ทั้งสองอย่างนะครับมันจะลดลงสักประมาณกี่โลครับ
จากเคสคนไข้ที่รักษามา
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ประมาณ4 กิโลค่ะ
4กิโลโอ้โห4 กิโลนี่เยอะนะฮะ
โดยประมาณ 4 กิโล
เดือนหนึ่ง
4กิโลนี่คือมันไม่ใช่แค่น้ำหนักนะรูปร่างมันจะหดลงไปด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อ
กางเกงก็จะใส่ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันมีการ burn ด้วยก็จะเกิดพวกกล้ามเนื้อ
ครับ
ค่ะ
พวกเนี้ยไม่ได้ทำให้แบบหย่อนยานอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อเราไม่ได้ดูแบบว่าโทรม
อืม
ไม่โทรมค่ะ
เหี่ยวอะไร
ครับ
ไม่โทรมไม่โทรม
อย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
โดยที่เขาก็สามารถทานได้เหมือนเดิมแต่ไม่ใช่ว่าทานเยอะกว่าเดิมนะ
ใช่ ค่ะต้องทาน
อืม
ครับผม
เหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนรับเข้าไปแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับผมโอเคคนที่เป็นโรคคือบางคนที่อ้วนแล้วมักจะเป็นโรคหลายๆโรคตามมาเช่นความดันเบาหวานแบบเนี้ยทานเข้าไปมันจะมีผลต่อเนื่องไหมครับมีผลข้างเคียงไหมครับ
ค่ะ คือในบางคนเนี่ยจะทานอะไรแต่ละอย่างถ้า
ค่ะ
ครับ
เขารู้สึกว่าเขามีโรคอะไรอยู่แล้วเนี่ยเขา
ค่ะ
อืม
จะต้องมาคิดแล้วว่า ถ้าเขาทานตัวพวกนี้ไปจะทำให้เขามีปัญหากับโรคของเขาไหม
อือฮึ
เออนะ
คือไอ้อยากลดน้ำหนักก็อยาก
ครับ
แต่เป็นโรคอยู่จะทำยังไงจะทานได้
ค่ะ ค่ะ
เออ
ไหม
อะฮะ
ทานได้เพราะว่าอย่างคนที่เป็นเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะ
ทาน ครับ อืม
ในตัวถั่วขาวเนี่ยเขาจะช่วยลดอยู่แล้วลดการเปลี่ยนแป้งให้ไปเป็นน้ำตาลพอ
ครับ ครับ
ค่ะ
ลดลงไปแล้วเนี่ยก็จะช่วยเรื่องเบาหวานได้ด้วย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืก็คือทำให้คนเป็นเบาหวานนี่นะไม่ได้น้ำตาลมากเกินไป
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับก็บางทีผมว่าอาจจะน้ำตาลในเลือดอาจจะลดลงด้วยซ้
ค่ะ
ใช่ใช่
ำนะครับถ้าด้วยกระบวนการนี้นะครับพฤติกรรมอะไรบ้างที่ควรต้องระวังนะครับเวลาเราทานไอ้ตัว Block and Burn นี้อยู่นะเราไม่ต้องกลัว
คือจะรู้สึกปกติ
อืม
การขับถ่ายก็ปกติแต่ ในตัวบล็อกเนี่ยค่ะ
ครับ
ขับถ่ายออกมาเนี่ยจะมีไขมัน
อืม
ค่ะ
อืม
คนไข้บางคนก็มาถามหมอเหมือนกันหมอมันเกิดจากยาหรือเปล่า
อะฮะ
เออ
มันต้องยาแน่ๆเลยอ่ะที่ทำให้ไขมันออกมา
ครับ
ค่ะ
เออ
หมอบอกงั้นต้องลองสังเกต
ครับ
ดูว่าเป็นยาหรือเปล่าเพราะ
ค่ะ
เออ
สิ่งที่คุณออกมาเนี่ย
ครับ
บอกได้เลยว่าไม่ได้เหมือนกันทุกวัน
อื
ที่
อ๋อ
ม
ตัวที
ครั่บ
ไขมันเนี่ยค่ะ
คือ
ค่ะ
มันจะคือตามอาหาร
ที่เราออกมานี่คืออุจจาระนะ
ใช่ค่ะ
ครับโอ้
อือฮึ
ก็คือมันจะเหมือนอาหารที่เราทานลงไปเลย
ครับโอเค
ค่ะ
ถ้าทานกุ้งก็จะ
ออกมาเป็นกุ้ง
มันใช่เป็นสีเป็นสี